สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม พระคำข้าวอีกแล้วนะครับ พระคำข้าวหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ องค์นี้ที่มานำเสนอก็ เป็นรุ่น2นะครับ พิมพ์ แขนจุด บัวจุดนะครับ แขนจุดบัวจุดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับว่า จุดดูอยู่ตรงไหน แขนจุดก็คือนี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็บัวจุดนี้นะครับ ตรงกลางบัวนะครับ จะเป็นจุดบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็ตรงแขน จะเป็นจุดบุ๋มลงไปเช่นกันนะครับ ซึ่งพิมพ์ด้านหน้าก็ เป็นพิมพ์ แบบนี้นะครับ จะมีทั้งรุ่น1และรุ่น2นะครับ องค์นี้ สมัยที่ เช่ามาก็แรกคิดว่าเป็นรุ่น1นะครับ เพราะว่า ตรงแขนมีจุดนะครับ เมื่อก่อนยังศึกษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆเป็นรุ่น2นะครับ ด้านหลังก็ มีความลึกนะครับ ทำให้ ตอนนั้นก็ยังศึกษามาไม่ แน่นพอนะครับ ความรู้ยังไม่แน่นพอก็ คิดว่าเป็นรุ่น1นะครับ จริงๆเราเป็นรุ่น2ครับผม ก็คือนี่ครับ ตรง ข้อศอกซ้ายของหลวงพ่อนะครับ จะมีจุดเนื้อเกินโน้นขึ้นมานะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นรุ่น2นะครับ พระคำข้าวรุ่น2คราบแป้งก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ ขาวๆเดิมๆนะครับ พิมพ์ด้านหลังก็ลึกครับ ตอนนั้น ผมก็คิดว่าเป็นรุ่น1ครับผม แต่จริงๆแล้วเป็นรุ่น2นะครับ ก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับ นี่เป็นด้านหน้าครับผม พิมพ์ แขนจุดบัวจุดนะครับ ก็คือว่า พิมพ์นี้จะมีทั้งรุ่น1และรุ่น2ครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระคำข้าว รุ่น2พิมพ์แขนจุดบัวจุดนะครับ